สาวเกาหลีช็อก กระเป๋าตังค์หายกลางกรุงเทพมหานครในทริปตะลุยกิน แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จากทริปฟินๆ กับเพื่อนสาวชาวเกาหลีที่ตั้งใจมา กินแหลกสตรีทฟู้ดรสเด็ดถึงกรุงเทพมหานคร ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวินาทีที่เซบินต้องร้องลั่นว่า กระเป๋าตังค์ฉันหาย เกิดอะไรขึ้นเมื่อนักท่องเที่ยวต้องมาเจอปัญหาใหญ่ในต่างแดน ความกังวลถาโถมเข้ามาทันที แต่ใครจะคิดว่าเหตุการณ์นี้กลับทำให้เธอได้สัมผัสกับน้ำใจคนไทยอย่างลึกซึ้ง จนกลายเป็นความทรงจำที่ประทับใจที่สุดในทริปนี้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเซบินยูทูบเบอร์สาวสวย ชาวเกาหลีใต้ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 900,000 คน เซบินเดินทางกลับมายังกรุงเทพมหานครอีกครั้ง พร้อมกับเพื่อนชาวเกาหลี โดยมีเป้าหมายคือการทัวร์กินแหลก และแนะนำของอร่อยให้ทุกคนได้รู้จักสถานที่แรกที่พวกเธอพุ่งตรงไป คือตลาดนัดจ๊อดแฟร์เพื่อลิ้มลองเล้งร้านดัง สวัสดีค่ะทุกคน ฉันกลับมากรุงเทพมหานครอีกครั้งค่ะ ครั้งนี้มาเที่ยวกับเพื่อนคนเกาหลีของฉันค่ะ ทริปนี้เราจะลองทัวร์กินแหลกกันดู หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ตลาดนัดจ๊อดแฟร์ เราจะไปกินเล้งที่โด่งดังในไทยกันค่ะ พวกเรามาถึงตลาดนัดจ๊อดแฟร์แล้วค่ะ อากาศดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยเย็นสบายมาก เซบินและเพื่อนสั่งเล้งขนาดกลางสำหรับสองคนพร้อมเมนูอื่นๆ อย่างผัดผักบุ้งและเครื่องดื่ม หลังจากได้ลองชิมพวกเธอก็กินกันไม่หยุด เราอิ่มมากเลยค่ะ แต่ขอติเล็กน้อยเรื่องการบริการที่พนักงานดูยุ่งจนสั่งน้ำแตงโมปั่นเพิ่มได้ยาก ถึงอย่างนั้นเธอก็ยืนยันว่าเล้งนั้น อร่อยจังเลย ของอร่อยชิ้นถัดมาคือโรตี ซึ่งเป็นของโปรดของเซบิน โดยเฉพาะไส้นูเทลล่ากับกล้วย เธอบอกว่าที่นี่อร่อยจริงๆ นอกจากนี้ยังได้ลองวิชาไทย original ที่รสชาติไม่ขมและอร่อยมาก รวมถึง Crispy Butter Roll ที่เธอบอกว่า ทุกคนต้องซื้อไข่นี่นะ อร่อยมาก หลังจากนั้นพวกเธอก็ขึ้นตุ๊กตุ๊กเพื่อที่จะกลับที่พัก เซบินเตือนว่า ตุ๊กตุ๊กไทยราคาสูงเกินจริง ต้องต่อรองราคาค่ะ แต่แล้วหลังจากนั่งไปได้ไม่นาน ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เซบินทำกระเป๋าตังหล่นกลางถนน ขณะที่ตุ๊กตุ๊กวิ่งด้วยความเร็ว เธอไม่รู้จะทำยังไง อุ้ย กระเป๋าตังกระเป๋าตังฉัน ทำไงดี กระเป๋าตังฉันตก เธอพูดออกมาด้วยความตกใจ เมื่อคนขับตุ๊กตุ๊กได้ยิน ก็รีบจอดรถและรีบวิ่งไปเก็บ ด้วยท่าวิ่งหน้าตั้ง จนเธอต้องขำออกมา เมื่อเห็นท่าทีที่น่ารักของคนขับตุ๊กตุ๊ก เมื่อได้กระเป๋าคืน เธอขอบคุณเขาอย่างมากและให้ทิปเพิ่มพร้อมเตือนผู้ชมของเธอให้ระวัง เมื่อกลับถึงที่พัก เซบินยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิด แต่เธออินกับ Crispy Butter Roll โดยบอกว่า อร่อยมาก อร่อยมาก ชอบที่สุดเลย ฉันมาไทยเพื่อสิ่งนี้เลย อันนี้ยอมรับจริงๆ เธอยังได้ลองชิมข้าวเหนียวมะม่วงที่ซื้อมาด้วย ในวันต่อมา เซบินมีถ่ายงานส่วนตัว เพื่อนของเธอมาช่วยเป็นผู้จัดการเฉพาะกิจ ทำให้เซบินรู้สึกตลกและงงกันทั้งคู่ หลังเสร็จงาน พวกเธอมุ่งหน้าไปสยาม และตั้งใจจะไปคาเฟ่สวยๆ ชื่อ Bubble in the Forest Cafe ที่มีบรรยากาศคล้ายป่า ระหว่างทางพวกเธอได้ลิ้มลองหมูปิ้ง ซึ่งเซบินชมว่า อร่อยมาก อร่อยมาก โดยเฉพาะเมื่อทานคู่กับข้าวเหนียว เธอยังได้ลองอาหารไทยอีกอย่างที่มีหมูสับและไข่ ซึ่งเธอบรรยายรสชาติว่าเหมือนหมูยอแบบไทยๆ และได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีเนื้อเยอะและซอสมะขาม รสเผ็ดอร่อย เมื่อไปถึง Bubble in the Forest Cafe เซบินประทับใจในความสวยงามมาก จนบอกว่า ว้าว สวยมากสวยมากเลยค่ะ ที่นี่สวยจัง และแนะนำให้จองล่วงหน้า พวกเธอสั่งเครื่องดื่ม ซึ่งเซบินชอบแบบเย็นสดชื่นหวานๆ จากนั้นพวกเธอไปไอคอนสยาม ได้ทานหมูปิ้ง ลองเนื้อวัวด้วยอีกครั้ง และเซบินก็ยังคงยืนยันว่าอร่อย เธอแนะนำให้ซื้อหมูปิ้งที่ตลาดนัด จะคุ้มกว่าที่ไอคอนสยาม และได้ค้นพบมะม่วงอบแห้งกะทิที่อร่อย จนต้องซื้อกลับเกาหลี เซบินยังพาไปร้านทิพย์สมัย ซึ่งเธอเคยมาแล้ว และติดใจน้ำส้มที่นี่มาก เธอบอกว่าทุกคนอันนี้แนะนำจริงๆค่ะ น้ำส้ม 100% จริงๆ อร่อยมาก และได้ลองชิมผัดไทยด้วย การแวะร้านลอเซนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำเมื่อมาไทย เธอซื้อขนมปังมากมาย และหลังจากนั้นก็ได้ไปทานทงคัตสึที่ดูน่าอร่อย เซบินยังภารกิจตามหาเซมินแตงโมในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ และได้ไปลองหม่าล่าฮอตพอตที่ร้าน CQK ซึ่งเธอพบว่าซอสอร่อยมาก แม้จะมีอุปสรรคเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษบ้างก็ตาม พวกเธอได้ไปเดินเล่นที่ตลาดนัดจตุจักรเพื่อหาของกิน แต่ประสบการณ์ที่ร้านอาหารริมทางบางร้าน ไม่ค่อยน่าประทับใจนัก เซบินเตือนเรื่องสุขอนามัย โดยบอกว่า เห็นขั้นตอนการทำอยู่ข้างหน้า แต่ดูไม่สะอาดเลยค่ะ ที่นี่ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ ที่นี่ขอผ่านนะคะทุกคน แก้ตัวจากร้านที่ไม่ประทับใจ พวกเธอไปทานอาหารที่ร้านสวอยในเทอร์มินอล 21 ซึ่งเซบินชมว่า ชอบค่ะทุกคน ได้ลองทั้งผัดผักบุ้งที่รสกระเทียมชัดเจน ปูผัดผงกะหรี่ ที่อร่อยมาก เข้ากันดีเลย รสชาติถูกปาก และต้มยำกุ้งที่อร่อยจริงๆ เธอบอกว่าที่นี่แนะนำเลย อร่อยมากค่ะทุกคน และแน่นอนว่าการมาไทยจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้ นั่นคือบิงซูมะม่วง ที่ร้าน After You เซบินบอกว่าเป็นของจำเป็น และอร่อยมากจนต้องทานซ้ำ ก่อนเดินทางกลับ พวกเธอกลับไปตลาดนัดจ๊อดแฟร์อีกครั้ง เพื่อซื้อของฝากและของอร่อยที่ติดใจ อย่าง Crispy Butter Roll หมูปิ้งและข้าวเหนียวมะม่วง เรื่องราวปิดท้ายด้วยเหตุการณ์น่าเสียดายเล็กน้อย เมื่อเซบินไม่สามารถนำน้องโอ๊ตน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงกลับเกาหลีได้ในทันที เนื่องจากติดปัญหาเรื่องเอกสารทำให้เพื่อนของเธอต้องเดินทางกลับไปก่อน ส่วนเซบินจะต้องจัดการเอกสารให้เรียบร้อยแล้วค่อยตามกลับไปในภายหลัง